สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันที่ KCE Electronics หรือ KCE ครับ ผู้ผลิตแผ่นวงจรพิมพ์ PCB คุณภาพสูงรายใหญ่ของไทยเลย ที่เน้นส่งออกเป็นหลัก โดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์นะครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือมาจากบทวิเคราะห์การลงทุนเกี่ยวกับ KCE โดยตรงเลยครับ ทั้งเรื่องผลประกอบการงบการเงิน และก็การปรับกลยุทธ์ครั้งสำคัญของเขาด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจครับว่า KCE เขากำลังรับมือกับความท้าทายอย่างไงบ้าง จากอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ดูจะชะลอตัวลงไป แล้วก็การปรับกลยุทธ์อย่างการซื้อกิจการในยุโรป การชะลอแผนลงทุนใหญ่ มันจะส่งผลต่อบริษัทในอนาคตยังไงบ้าง มาลองดูกันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย KCE ตอนนี้ก็เหมือนกำลังเจอคลื่นลมแรงนะครับ แต่ดูเหมือนก็กำลังวางหมากใหม่เพื่อรับมืออยู่เหมือนกันกลยุทธ์นี้จะเป็นยังไง ลองมาติดตามกันครับ เริ่มกันที่ภาพรวมผลประกอบการล่าสุดก่อนเลย ไตรมาส 2 ปี 68 ตัวเลขมันก็สะท้อนความท้าทายชัดเจนเหมือนกันนะครับ รายได้รวมลดลงไปพอสมควรเลย เมื่อเทียบกับปีก่อน หลักๆ ก็มาจากตลาดรถยนต์ที่ซบเซาลง แล้วก็มีเรื่องค่าเงินบาทด้วยใช่ไหมครับ ที่แข็งค่าขึ้น
ใช่ค่ะ รายได้ลดลงไปกว่า 21%เลยนะคะ ถ้าเทียบ year on year แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคือผลกระทบที่ลงมาถึงกำไรนะคะ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ที่เราดูกัน หดตัวลงเยอะเลยค่ะ จากเดิมเกือบๆ 25%ปีก่อน เหลือแค่ประมาณ 18%นิด ๆ เองในไตรมาสนี้
โห ลดไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะ แล้วพอกำไรขั้นต้นลดกำไรสุทธิหรือ NPM ก็ยิ่งลดแรงกว่าอีกค่ะ เหลือแค่ราวๆ 5.5%เท่านั้นเองจากที่เคยทำได้เกือบ 16%นะคะทำให้กำไรสุทธิโดยรวมนี่หายไปกว่า 70%เลยค่ะเทียบกับปีก่อน
โอ้โห
นี่คือภาพชัดๆ เลยของสิ่งที่เรียกว่า operational deleverage นะคะ คือพอรายได้ลดแต่ต้นทุนคงที่ต่างๆ มันยังอยู่ มันก็จะยิ่งกดดันกำไรอย่างรุนแรงเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ กำไรหดตัวแรงมากจริง ๆ ครับ แล้วอะไรคือแรงกดดันหลัก ๆ ครับ ที่มันทำให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ บทวิเคราะห์เขาชี้ไปที่แรงกดดัน 3 ด้านเลยใช่ไหมครับ
อัตราแลกเปลี่ยนค่ะ เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ กระทบรายได้โดยตรงเลย คือพอยอดขายเป็นดอลลาร์แปลงกลับมาเป็นบาท มันก็ได้น้อยลงอะค่ะ เทียบกับปีก่อน
ครับผม
ด้านที่ 2 คือ แรงกดดันด้านราคาจากลูกค้าค่ะ อันนี้ฝ่ายบริหารเขาก็ยอมรับนะคะ ว่ามีการเจรจาต่อรองต้องปรับลดราคาให้ลูกค้ารายใหญ่ในกลุ่มยานยนต์ไปเหมือนกันประมาณ 4%
อือฮึ
ซึ่งมันก็สะท้อนนะคะว่าอำนาจต่อรองของลูกค้ากลุ่มนี้เขาสูงจริง ๆ
นั่นหมายความว่าต่อให้ขายของได้เท่าเดิมเป๊ะๆ รายได้กับกำไรก็ลดลงแล้วจาก 2 ปัจจัยนี้ และปัจจัยที่ 3 แล้วครับ
ปัจจัยที่ 3 คือเรื่องปริมาณและสัดส่วนสินค้าที่ขายค่ะ คือปริมาณขาย PCB โดยรวมเนี่ยลดลงไปประมาณ 2%แต่ที่กระทบกำไรเยอะคือกลุ่มสินค้าที่เป็นเทคโนโลยีสูงหน่อยอย่าง HDI High Density Interconnect ที่ปกติกำไรจะดีกว่านะคะ กลุ่มนี้ยอดขายลดลงไปถึงกว่า 30%เลย
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ พอสัดส่วนสินค้ากำไรดีมันลดลงแบบนี้มันก็ยิ่งซ้ำเติมอัตรากำไรโดยรวมเข้าไปอีกค่ะ
เข้าใจเลยครับ นอกจาก 3 แรงกดดันที่ว่ามาแล้ว ในเรื่องโครงสร้างต้นทุนเองก็มีประเด็นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีเหมือนกัน อย่างต้นทุนขายหรือ COGS เนี่ย ถึงยอดขายจะลด แต่ต้นทุนขายกลับไม่ได้ลดลงตามสัดส่วนเท่าไหร่นัก ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าราคาทองแดงที่เป็นวัตถุดิบหลักมันปรับตัวสูงขึ้นมาค่ะ ก็เลยทำให้สัดส่วนต้นทุนขายต่อยอดขายมันเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
อ๋อครับ
ค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ SG&A ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะคะ ประมาณ 13%กว่าๆของรายได้ แม้ว่าจะมีส่วนที่ตัดออกไป คือค่านายหน้าที่เคยจ่ายให้ตัวแทนจำหน่ายที่เยอรมนีที่เพิ่งซื้อกิจการไปนะคะ ประมาณ 27 ล้าน แต่มันก็ถูกหักล้างด้วยค่าใช้จ่ายในการบริหารของบริษัทลูกใหม่ที่ซื้อเข้ามาแทนที่ประมาณ 60 ล้านบาทค่ะ
อือหือ แล้วการซื้อกิจการตัวแทนจำหน่ายที่เยอรมนีเมื่อต้นไตรมาส 2 เลยเนี่ยนะครับ มันมีผลกับตัวเลขกำไรที่เราเห็นทันทีเลยไหมครับ
มีผลทางบัญชีเล็กน้อยค่ะ คือมันจะมีการปรับปรุงรายการหนึ่งเพื่อตัดสิ่งที่เราเรียกว่ากำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง unrealized profits จากสินค้าคงคลังที่บริษัทลูกใหม่ที่ซื้อมา เขามีอยู่นะคะ ประมาณ 24 ล้านบาท ซึ่งรายการนี้มันก็ไปกระทบตัวเลข GEPM ที่รายงานในไตรมาส 2 ไปบ้าง
ครับ
แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ กำไรส่วนนี้ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวพอสินค้าพวกนี้ถูกขายออกไปจริง ๆ ในไตรมาสต่อๆไป กำไรส่วนนี้ก็จะถูกรับรู้กลับเข้ามาค่ะ
อ๋อ เป็นเรื่องทางบัญชีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือถ้าเราลองมองทะลุผลกระทบจากค่าเงินบาทไปดูรายได้ในรูปสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจริง ๆ นะคะ จะพบว่ามันลดลงแค่ประมาณ 9.3%เท่านั้นเอง เทียบกับที่รายงานเป็นเงินบาทที่ลดลงไปถึง 18%กว่า
โอ้ ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ส่วนต่างตรงนี้มันก็ช่วยชี้ให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่าปัญหาหนักๆในช่วงนี้เนี่ย ส่วนสำคัญเลยมันมาจากปัจจัยภายนอก อย่างค่าเงินบาทที่แข็งค่า แล้วก็แรงกดดันด้านราคาจากลูกค้า ซึ่งมันโจมตีความสามารถในการทำกำไรโดยตรงเลย ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องผลกระทบจากปริมาณขายที่ลดลงได้ซ้ำค่ะ การมองแบบนี้มันจะให้ภาพที่ชัดเจนกว่า
เข้าใจเลยครับ พอเห็นภาพผลประกอบการที่ค่อนข้างท้าทายแบบนี้ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วฐานะทางการเงินของ KCE ล่ะครับ ยังแข็งแกร่งพอจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ไหม งบดุลณสิ้นไตรมาส 2 เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นจุดที่ KCE ยังดูดีอยู่มากค่ะ แม้ว่าผลประกอบการจะอ่อนแอลงไป แต่งบดุลณสิ้นไตรมาส 2 ยังถือว่าแข็งแกร่งมากนะคะ สินทรัพย์รวมลดลงเล็กน้อยค่ะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงตามปกติ อย่างลูกหนี้การค้าลดลงตามยอดขาย แต่ก็จะมีค่าความนิยม Goodwill แล้วก็สินทรัพย์ไม่มีตัวตนเพิ่มขึ้นมาจากการซื้อกิจการ แต่จุดที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องภาระหนี้สินค่ะ
หนี้สินเป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีการกู้เพิ่มมาซื้อกิจการด้วย
ใช่ค่ะ มีการกู้ยืมเพิ่มขึ้นบ้าง แต่พอไปดูอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ย ต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ IBDE ratio ที่เราใช้ดูกันนะคะ ยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆค่ะ แค่ 0.10 เท่าเท่านั้นเอง เพิ่มขึ้นจากสิ้นปีก่อนที่ 0.08 เท่านิดเดียวจริง
โห ต่ำมากเลยนะครับ 0.1 เท่า
ๆ ค่ะ นี่คือสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะ แสดงถึงโครงสร้างเงินทุนที่แข็งแกร่ง แล้วก็ความรอบคอบในการบริหารการเงินของบริษัท การมีหนี้ต่ำมากๆ แบบนี้มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันสำคัญเลยค่ะ ในภาวะที่อุตสาหกรรมมันผันผวนแบบนี้
การมีหนี้ต่ำนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ แล้วกระแสเงินสดล่ะครับ ในช่วงครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้าง
กระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ CFO นะคะ สร้างได้ประมาณ 1,300 ล้านบาทค่ะ ก็ลดลงจากปีก่อนตามกำไรที่ลดลง แต่ก็ยังเป็นบวกอยู่มาก
ครับ
ส่วนกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุนหรือ CFI มีการใช้เงินออกไปสุทธิราวๆ 660 ล้านบาทค่ะ หลักๆ ก็คือรายจ่ายลงทุนหรือ CAPEX ประมาณ 300 ล้านบาท แล้วก็มีเงินสดที่จ่ายไปเพื่อซื้อกิจการอีกราวๆ 350 ล้านบาท สุดท้ายคือกระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงินหรือ CFF ก็มีการใช้เงินออกไปสุทธิราวๆ 500 ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นการจ่ายเงินปันผลค่ะ จ่ายไปกว่า 700 ล้านบาท ซึ่งก็มีการกู้เงินใหม่เข้ามาช่วยชดเชยบางส่วนค่ะ
ตัวเลขดูเยอะนะครับ แต่ถ้ามองภาพรวมแล้ว กระแสเงินสดจริง ๆ ที่เหลือให้บริษัทใช้ได้อิสระสระเลยเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่ากระแสเงินสดอิสระสุทธิ หรือ Net Free Cash Flow FCF ค่ะ คำนวณง่ายๆ ก็คือเอา CFO ที่ทำได้ ลบด้วย CAPEX ที่จำเป็นต้องจ่ายไป ในช่วงครึ่งปีแรก KCE สร้าง FCF ได้ประมาณ 1,885 ล้านบาทค่ะ 1,286 ลบ 301 ลบ
เกือบพันล้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะลดลงจากปีก่อนที่ทำได้เยอะกว่า แต่ก็ยังถือว่าเป็นบวกอย่างแข็งแกร่งมากๆนะคะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ FCF ที่สร้างได้เกือบพันล้านนี่แหละค่ะ มันเพียงพอที่จะจ่ายเงินปันผลที่จ่ายไปกว่า 700 ล้านบาท แล้วยังเหลือเงินไปช่วยจ่ายค่าซื้อกิจการได้อีกส่วนหนึ่งด้วย
อ๋อ ครับครับ
ส่วนที่เหลือของการซื้อกิจการก็มาจากการก่อหนี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ในระดับที่ต่ำมากๆ อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่สะท้อนกลยุทธ์การจัดสรรเงินทุนที่เรียกว่า บริหารแบบทวนกระแส หรือ counter cyclical นะคะ คือในช่วงที่ผลงานอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บริษัทกลับใช้ความแข็งแกร่งของงบดุล ก็คือหนี้ต่ำแล้วก็ FCF ที่ยังสร้างได้ดีอยู่เนี่ย เพื่อเข้าซื้อกิจการเชิงยุทธศาสตร์ที่จะสร้างประโยชน์ในระยะยาว ขณะเดียวกันก็รักษากระแสเงินสดด้วยการลด หรือชะลอการลงทุนใหญ่ ๆ อย่างการเลื่อนสร้างโรงงานใหม่ออกไปก่อน
เป็นการปรับโฟกัสที่น่าสนใจนะครับ จากเดิมเน้นโตด้วยตัวเองออร์แกนิก ก็มาเน้นโตจากการซื้อกิจการ inorganic แทนในช่วงนี้ น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเจาะลึกกลยุทธ์ใหม่นี้กันต่อเลยดีกว่า เริ่มจากการเข้าซื้อกิจการตัวแทนจำหน่ายในยุโรป ทั้งในอังกฤษเมื่อปลายปีก่อน แล้วก็ล่าสุดที่เยอรมนีทำไม KCE ถึงเลือกเดินเกมนี้ครับ
เหตุผลหลัก ๆ ที่ทางฝ่ายบริหารเขาให้ไว้นะคะ ก็คือต้องการสร้างสิ่งที่เรียกว่า operational synergies หรือการทำงานร่วมกันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการขาย และที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ คือการเข้าไปควบคุมกลยุทธ์ด้านราคา แล้วก็ความสัมพันธ์กับลูกค้าได้โดยตรงในตลาดยุโรป ซึ่งเป็นตลาดใหญ่มากสร้างรายได้ให้ KCE เกือบครึ่งหนึ่งเลย
การเข้าไปควบคุมโดยตรง
ใช่ค่ะ การมีทีมขายของตัวเองโดยตรงเนี่ยมันทำให้เข้าใจความต้องการของลูกค้าได้ดีขึ้น ตอบสนองได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถบริหารจัดการเรื่องราคาได้คล่องตัวกว่าเดิมด้วยค่ะ
การเข้าไปควบคุมโดยตรงนี้ฟังดูมีเหตุผลนะครับ แล้วในเชิงกลยุทธ์ หรือเชิงโครงสร้างต้นทุน มันเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับ การทำแบบนี้
มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างต้นทุนอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ จากเดิมที่เราจ่ายค่านายหน้าให้กับตัวแทนจำหน่ายภายนอก ซึ่งถือเป็นต้นทุนผันแปรตามยอดขาย ก็เปลี่ยนมาเป็นต้นทุนคงที่แทนค่ะ คือพวกเงินเดือนพนักงาน ค่าใช้จ่ายในการบริหารต่างๆ ของบริษัทลูกใหม่ที่เราซื้อเข้ามา
อือหือ
แม้ว่าการมีต้นทุนคงที่เพิ่มขึ้นมันจะมีความเสี่ยงนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ยอดขายอาจจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ แต่ KCE เขากำลังเดิมพันว่าในระยะยาว โดยเฉพาะเมื่ออุตสาหกรรมกลับมาฟื้นตัวดีขึ้น กลยุทธ์นี้จะช่วยให้อัตรากำไรดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่าบริษัทจะสามารถเก็บส่วนต่างกำไรที่เดิมเคยเป็นของตัวแทนจำหน่ายนะคะ ไว้ได้เองเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น
เป็นการเดิมพันที่น่าจับตาดูผลลัพธ์จริง ๆ ครับ แล้วอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ทำควบคู่กันไป ก็คือการตัดสินใจชะลอแผนสร้างโรงงานใหม่ที่โรจนาออกไปก่อน อันนี้มีเหตุผลอะไรครับ
อันนี้ก็มีเหตุผลสนับสนุนที่ดีค่ะ อย่างแรกเลยก็คือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลกที่มันยังสูงอยู่ อย่างที่สองคือ อัตราการใช้กำลังการผลิตปัจจุบันของ KCE เองก็ยังไม่เต็มที่ละคะ อยู่ที่ต่ำกว่า 70%
อ๋อ ยังมีกำลังผลิตเหลืออยู่
ใช่ค่ะ การชะลอการลงทุนใหญ่ ๆ ออกไปก่อนจึงเป็นการตัดสินใจที่รอบคอบค่ะ เพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงินไว้ก่อน แล้วก็หลีกเลี่ยงภาระต้นทุนคงที่ก้อนใหญ่ จากโรงงานใหม่ที่อาจจะยังใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพในช่วงนี้ค่ะ
การตัดสินใจทั้งสองอย่างนี้ ทั้งซื้อกิจการเข้ามากับชะลอลงทุนใหญ่ ๆ ออกไป มันสะท้อนภาพการปรับทิศทางของ KCE ได้ชัดเจนเลยนะครับช่วงนี้
ชัดเจนมากค่ะ มันสะท้อนการเปลี่ยนจุดสนใจของฝ่ายบริหารนะคะ จากเดิมที่อาจจะเน้นการเติบโต growth ผ่านการขยายกำลังการผลิต ตอนนี้หันมาให้ความสำคัญกับการควบคุมและสร้างผลกำไรจากธุรกิจที่มีอยู่ให้ได้มากที่สุดก่อน ในสภาวะปัจจุบัน การรักษาแล้วก็พยายามเพิ่มอัตรากำไรจากช่องทางการขายเดิม การบริหารจัดการต้นทุนดูจะมีความสำคัญเร่งด่วนมากกว่า การทุ่มเงินสร้างกำลังการผลิตใหม่เพื่อรองรับอนาคตที่มันยังดูไม่แน่นอนนะคะ
ครับผม
แน่นอนว่าการชะลอลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดตลาดมันฟื้นตัวเร็วกว่าที่คาดมากๆ ก็อาจจะตามไม่ทันได้ แต่ก็เป็นการบริหารความเสี่ยงที่เข้าใจได้ค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้
นอกเหนือจากกลยุทธ์ภายในบริษัทแล้ว มีปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ที่เราต้องจับตาดูอีกไหมครับ อย่างเรื่องภาษีนำเข้าของสหรัฐ หรือว่าพวกคำสั่งซื้อที่มีอยู่ในมือตอนนี้
เรื่องมาตรการภาษีของสหรัฐนะคะ ทาง KCE เขาแจ้งว่ายังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ เพราะว่าตลาดสหรัฐจริง ๆ คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 15%ของยอดขายเท่านั้น แต่ก็ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่ค่ะ
ครับ
ส่วนคำสั่งซื้อคงค้างหรือ backlog ณสิ้นไตรมาส 2 ก็ยังมีอยู่ประมาณ 5.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็มีสินค้ารอส่งมอบอีกประมาณ 1.3 ล้านดอลลาร์ ซึ่งพวกนี้ก็จะทยอยรับรู้เป็นรายได้ในไตรมาส 3 ต่อไป ก็พอจะช่วยสร้างความแน่นอนของรายได้ในระยะสั้นได้ระดับหนึ่งค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมทั้งผลประกอบการ ฐานะการเงิน แล้วก็กลยุทธ์แล้ว ลองมาดูภาพใหญ่ขึ้นในเชิงอุตสาหกรรมกันบ้างดีไหมครับ การใช้เครื่องมือวิเคราะห์อย่าง Porter's Five Forces น่าจะช่วยให้เราเข้าใจสภาพแวดล้อมที่ KCE กำลังเผชิญอยู่ได้ชัดขึ้นนะครับ
เป็นคำคิดที่ดีเลยค่ะ ลองมาดูกันเร็วๆนะคะ 1. ภัยคุกคามจากผู้เล่นใหม่ Threat of new entrants อันนี้ถือว่าต่ำถึงปานกลางค่ะ เพราะอุตสาหกรรมนี้ใช้เงินลงทุนสูง เทคโนโลยีซับซ้อน มาตรฐานก็เข้มงวด โดยเฉพาะในกลุ่มยานยนต์ แล้วก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้ารายใหญ่ให้ได้ด้วย 2. อำนาจต่อรองของผู้ซื้อ bargaining power of buyers อันนี้สูงมากค่ะ ชัดเจนเลย ลูกค้าคือค่ายรถยนต์ บริษัทอิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่ เขาสั่งซื้อเยอะแล้วก็อ่อนไหวต่อราคามาก อย่างที่เราเห็นว่า KCE ก็ต้องยอมลดราคาให้
ครับ อันนี้เห็นชัดเลย
3. อำนาจต่อรองของ supplier bargaining power of suppliers อันนี้อยู่ระดับปานกลางถึงสูงค่ะ วัตถุดิบหลักอย่างทองแดง ราคาก็ผันผวนตามตลาดโลก ซัพพลายเออร์สำหรับวัสดุเฉพาะทางบางอย่างก็มีไม่กี่ราย ก็มีผลต่อต้นทุนของ KCE เหมือนกัน 4. ภัยคุกคามจากสินค้าทดแทน threat of substitutes อันนี้ต่ำมากค่ะ PCB ยังเป็นส่วนประกอบพื้นฐานที่จำเป็น ยังไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ง่าย ๆ 5. การแข่งขันภายในอุตสาหกรรม intensity of rivalry อันนี้ก็สูงมากค่ะ มีผู้เล่นทั่วโลก โดยเฉพาะในเอเชีย ทั้งจีน ไต้หวัน ญี่ปุ่น แข่งขันกันดุเดือดมาก ทั้งเรื่องราคา คุณภาพ เทคโนโลยี แล้วก็บริการ ยิ่งช่วงที่อุตสาหกรรมชะลอตัวแบบนี้ การแข่งขันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นมาอีกค่ะ
พอเห็นภาพ Five Forces แบบนี้แล้ว การที่ KCE เขาตัดสินใจเข้าซื้อกิจการตัวแทนจำหน่ายในยุโรป มันเหมือนเป็นหมากที่เดินเพื่อตอบโต้แรงกดดันเหล่านี้โดยตรงเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องอำนาจต่อรองของลูกค้าที่สูงมากๆ กับการแข่งขันที่รุนแรงเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ มองแบบนั้นได้เลย การขยับเข้าไปใกล้ลูกค้ามากขึ้น ควบคุมช่องทางจัดจำหน่ายและราคาเอง มันคือความพยายามที่จะลดทอนอำนาจต่อรองของผู้ซื้อที่คอยกดราคาเรา แล้วก็พยายามรักษาหรือเพิ่มส่วนต่างกำไรของตัวเองให้ได้ ในห่วงโซ่คุณค่า value chain ท่ามกลางการแข่งขันที่สูงลิ่ว แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบที่ผันผวนนะคะ มันคือการพยายามเสริมกรอบป้องกันอัตรากำไรของตัวเองให้ดีขึ้น
น่าสนใจมากครับ ทีนี้ถ้าเราลองสวมหมวกนักลงทุนระดับตำนาน อย่างเช่น Warren Buffett หรือ Peter Lynch มอง KCE ในสถานการณ์แบบนี้ พวกเขาจะมองเห็นอะไรบ้างครับ จะมีมุมมองยังไงบ้าง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ ถ้าลองมองแบบบัฟเฟตนะคะ ที่เขาจะเน้นมองธุรกิจในฐานะเหมือนเป็นเจ้าของกิจการเองเลย เราเข้าใจธุรกิจนี้ไหม ก็เข้าใจได้นะคะ ธุรกิจคือผลิต PCB แม้เทคโนโลยีจะซับซ้อน แต่โมเดลธุรกิจค่อนข้างตรงไปตรงมา ธุรกิจมีคูเมือง Economic Moat ที่ยั่งยืนไหม ก็ถือว่ามีนะคะ จากความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ชื่อเสียงที่สร้างมา แต่คูเมืองนี้ก็ยังถูกท้าทายจากแรงกดดันด้านราคาอย่างที่เราเห็น การซื้อกิจการในยุโรปก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการพยายามขุดคูเมืองให้กว้างขึ้น ในแง่ของช่องทางการจัดจำหน่าย และการควบคุมความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ
อือฮึ
ผู้บริหารมีความสามารถและน่าเชื่อถือไหม ดูเหมือนจะใช่นะคะ การตัดสินใจชะลอโรงงาน เพื่อรักษาสภาพคล่อง แล้วก็ใช้ความแข็งแกร่งของงบดุล คือหนี้ที่ต่ำมากๆเนี่ย เข้าไปซื้อกิจการเชิงกลยุทธ์ ดูเป็นการบริหารที่รอบคอบ และมีวินัยดีค่ะ แล้วราคาหุ้นตอนนี้มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยไหม อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่สุดในมุมมองของบัฟเฟตตอนนี้นะคะ ราคาหุ้นปรับตัวลงมาเยอะก็จริง แต่กำไรก็ลงตามมาด้วยเหมือนกัน ก็ต้องประเมินมูลค่าเทียบกับอดีต แล้วก็แนวโน้มในอนาคตอย่างระมัดระวังค่ะ
ครับ แล้วถ้าเป็นมุมมองแบบปีเตอร์เลนช์ล่ะครับ ที่เขาจะเน้นเรื่องราวของหุ้น แล้วก็ดูตัวเลขประกอบ
ค่ะ ค่ะพีเตอร์ลินช์นะคะ เรื่องราวของหุ้นคืออะไร KCE ก็จัดเป็นหุ้นวัฏจักร cyclical ที่ผูกกับอุตสาหกรรมยานยนต์ ตอนนี้ชัดเจนว่าอยู่ในช่วงขาลง แต่ก็เป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งในตลาด น่าจะได้ประโยชน์มากเมื่อวัฏจักรมันพลิกกลับมาฟื้นตัว แล้วก็มีเรื่องราวรองคือ การปรับกลยุทธ์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในระยะยาว ผ่านการทำ M&A ในยุโรปนี่แหละค่ะ จัดประเภทหุ้นก็เป็น cyclical ชัดเจน สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับหุ้นประเภทนี้ในมุมมองลินช์คือต้องตรวจสอบงบดุลให้แน่ใจว่าบริษัทจะรอดพ้นช่วงขาลงนี้ไปได้ แล้วก็คอยมองหาสัญญาณการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมค่ะ
อืม เน้นงบดุลเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอมาตรวจสอบตัวเลข ลินช์อาจจะสนใจดูว่าสินค้าคงคลังมันเพิ่มขึ้นสวนทางกับยอดขายหรือเปล่า ซึ่งกรณี KCE ก็มีสัญญาณนี้อยู่บ้างนะคะ ก็เป็นจุดที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดในธุรกิจที่เป็นวัฏจักร แต่สิ่งที่ลินช์น่าจะประทับใจมากๆเลยก็คือ งบดุลที่แข็งแกร่งและหนี้สินต่ำมาก อย่างที่เราย้ำกันไปอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อทุนแค่ 0.1 เท่านั้นเอง นี่คือคุณสมบัติสำคัญที่สุดเลยค่ะ ในการที่จะเอาตัวรอดของหุ้น cyclical ได้
สรุปได้ว่าไม่ว่าจะมองจากมุมของบัฟเฟตหรือลินช์จุดร่วมที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ของ KCE ก็คือ ความแข็งแกร่งของงบดุล โดยเฉพาะการมีหนี้สินในระดับที่ต่ำมากๆ นี่คือสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดเลยนะครับตอนนี้ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆในงบ แต่มันคือความยืดหยุ่นทางกลยุทธ์ ที่ช่วยให้ผู้บริหารสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล เพื่อรับมือกับสถานการณ์แบบที่บัฟเฟตชอบ แล้วก็เป็นหลักประกันสำคัญว่า บริษัทจะสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไป เพื่อรอรับการฟื้นตัวได้แบบที่ลินช์ให้ความสำคัญ
ถูกต้องเลยค่ะหนี้ต่ำคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ในช่วงเวลาแบบนี้ และถ้าเราดูมุมมองของตลาดโดยรวม ผ่านราคาเป้าหมายเฉลี่ยจากนักวิเคราะห์ หรือ IIA Consensus นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 25 บาท ซึ่งก็สะท้อนว่าตลาดโดยรวมก็ยังไม่ได้คาดหวังการฟื้นตัวที่รวดเร็ว หรือแข็งแกร่งมากนักในเร็ว ๆ นี้ แล้วช่วงคาดการณ์ที่ค่อนข้างกว้างมาก 15.75 30.00 บาท ก็บอกถึงความไม่แน่นอนที่ยังสูงอยู่ค่ะ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่งก็คือ รายงานการสอบทานงบการเงินล่าสุดจากผู้สอบบัญชี KPMG ก็เป็นแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ ก็ยืนยันความน่าเชื่อถือของข้อมูลทางการเงินที่เรานำมาวิเคราะห์กันวันนี้ค่ะ
เอาล่ะครับ จากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับของ KCE ในวันนี้ บริษัทกำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างหนักจริง ๆ ครับ ทั้งจากวัฏจักรของอุตสาหกรรมยานยนต์เอง แล้วก็ปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ซึ่งมันกดดันผลประกอบการในระยะสั้นอย่างที่เราเห็นกันไป แต่ในขณะเดียวกัน KCE ก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ นะครับกำลังปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งสำคัญเลย โดยหันมามุ่งเน้นเรื่องการควบคุม แล้วก็พยายามเพิ่มอัตรากำไรให้ได้ ผ่านการเข้าซื้อกิจการตัวแทนจำหน่ายในยุโรป ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการกระแสเงินสดอย่างรอบคอบ ด้วยการชะลอการลงทุนขนาดใหญ่ออกไปก่อน และปัจจัยสำคัญที่สุดเลย ที่ทำให้ KCE ยังยืนหยัดอยู่ได้ แล้วก็มีทางเลือกในการปรับกลยุทธ์แบบนี้ ก็คือฐานะทางการเงินที่ยังคงแข็งแกร่งมากๆ โดยเฉพาะระดับหนี้สินที่ต่ำมาก ซึ่งเปรียบเสมือนเกราะป้องกันชั้นดีเลยครับ
ใช่ค่ะ การปรับกลยุทธ์เนี้ยอาจจะมองได้ว่าเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของ KCE เลยก็ได้นะคะ พวกเขากำลังเดิมพันว่าการเข้าไปควบคุมช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็ส่วนต่างกำไรโดยตรงในตลาดยุโรปเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่า แล้วก็มีความเสี่ยงที่จัดการได้ดีกว่าการทุ่มเงินขยายกำลังการผลิตในสภาวะตลาดที่มันยังดูไม่แน่นอนแบบนี้นะคะ ซึ่งความสำเร็จมันก็จะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลยนะคะ ทั้งจังหวะเวลาในการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์โลกจริง ๆ แล้วก็ความสามารถของ KCE เอง ในการที่จะผสานธุรกิจที่ซื้อเข้ามาให้เกิดประโยชน์ร่วมกันหรือ Synergy ได้จริงตามที่เขาคาดหวังไว้ค่ะ
ครับผมก่อนจะจากกันไปในวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็อยากชวนให้ลองคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ในขณะที่ KCE กำลังพยายามเสริมความแข็งแกร่งในตลาดยานยนต์เดิมผ่านการควบรวมกิจการแบบนี้ มีความเป็นไปได้หรือไม่ หรืออาจจะถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่บริษัทควรจะมองหาโอกาสในการใช้ความเชี่ยวชาญด้านการผลิต PCB คุณภาพสูงที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย ไปบุกเบิกตลาดใหม่ๆ ที่มีแนวโน้มเติบโตสูง แล้วก็อาจจะมีลักษณะเป็นวัฏจักรน้อยกว่าตลาดรถยนต์ เช่น ตลาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือแม้แต่อุตสาหกรรมอากาศยาน เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง แล้วก็ลดการพึ่งพิงอุตสาหกรรมยานยนต์เพียงอย่างเดียวในระยะยาว เป็นคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกับเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ